สวัสดีครับผม สวัสดีครับ เข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับ ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีปีใหม่ไทยด้วยนะครับผมสงกรานต์นะครับเพื่อนๆ เอ่อไปเที่ยวหรือกลับบ้านกันที่ไหนก็เม้นบอกด้วยนะครับผมส่วน Bike Nice Shop นะครับเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับผมเข้ามาอีกหนึ่งคัน สภาพสวยของแต่งพอมีนะครับของแต่งพอมีนะครับ Z สามร้อยนะครับขวัญใจวัยรุ่น สามร้อยซีซีนะครับผมโอเค เราไปดูรอบคันกันเลยนะครับผมโอเคไปฮะ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ Bike Nice Shop นะครับผมมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับผมอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเข้ามาหนึ่งคันสวยๆนะครับเป็น Kawa Z สามร้อย ปี สองพันสิบหกจดสองพันสิบหก ของแต่งพอมีนะครับของแต่งพอมี โอ้ที่เห็นไกลๆนี่ก็คือว่า <laughs> น็อตทองเกือบทั้งคันเลยนะฮะน็อตทองเกือบทั้งคันเลยโอเคนะสวยๆแบบนี้ต้อง Bike Nice Shop นะครับใครยัง ไม่มีรถใช้งานนะครับสงกรานต์โอ้ไม่ไม่รู้จะทันสงกรานต์หรือเปล่านะ <laughs> ผมไม่แน่ใจว่าทันสงกรานต์หรือเปล่าอีกสองวันก็จะจบแล้วนะครับสงกรานต์นะครับผมอ่ะก็ฝากเที่ยวด้วยนะครับส่วน Bike Nice Shop ก็ อยู่บ้านนะครับ <laughs> ไม่ได้ไปไหนนะครับผมอ่ะมาถ่ายคลิปกันเลยนะครับผมโอเคนะเรามาดูรอบคันกันเลยนะครับผม นี่นะสภาพสวยๆนะครับไฟหน้าสวยๆแฟริ่งสวยๆนะ อ่ะไฟเร่งสวยๆบังโคลนสวยๆยางหน้ายางหลัง Pirelli ยังเหลือเยอะนะครับผมจานบงจานเบรกสวยๆใสๆนะ สวยๆใสๆเลยนะครับผมนี่นะของแต่งเดี๋ยวค่อยมาไล่กันนะครับชุดสีสวยๆสวยมากนะคันนี้นะ สวยมากคันนี้สวยมากจริงนะครับผมดูดูเครื่องฮะโอ้โหเครื่องแบบสวยๆใสๆนะครับพรบหกห้านะครับหมดนู่นฮะกันยานะครับรถบ้านมือเดียวนะครับผม อ่ะท่อเดิมๆนะครับท่อเดิมจากโรงงานเลยนะครับผมอ่ะชุดสี ข้างหลังก็สวยๆนะครับท้ายเดิมนะครับผมเบาะเบาะสวยๆนะครับเบาะสวยๆนะเออของแต่งเดี๋ยวค่อยมาไล่กันนะครับผมนี่ยางหน้ายางหลังเพียงลีก็ยังเหลือเยอะนะครับพร้อมใช้งานสุดๆเลยนะครับนี่ดูจานบงจานเบรกผ้าเบรกยังเหลือนะครับผมอ่า โอเคงั้นเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นะ คันนี้ฟรีดาวน์นะต้องบอกว่าฟรีดาวน์นะครับรถ Bike Nice Shop นะครับถ้าฟรีดาวน์คือออกรถศูนย์บาทนะครับผ่อน สองพัน กว่าบาทแม่งโคตรโคตรถูกเลยนะแม่เจ้านะใครหาอยู่นะต้องรีบเลยนะครับผมอ่าเรามาดูฝั่งนี้นะครับโซ่สเตอร์เป็นไงโซ่สเตอร์นี่ก็สวยๆนะครับนี่แจ่มๆเลยนะครับโซ่สเตอร์ยังใส่กิ้งอยู่เลยนะใส่กิ้งอยู่เลยนะครับผมอ่ะเครื่องฝั่งนี้เป็นไงชุดสีฝั่งนี้สวยๆนะครับ สวยๆเลยนะครับผม อ่ะฟรีดาวน์ด้วยนะคันนี้ รถบ้านมือเดียวนะครับรถบ้านมือเดียว นะครับฟรีดาวน์ด้วยนะครับผ่อน สองพัน กว่าบาทแม่เจ้านะออกรถคนเดียวได้เลยนะครับไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับผม อ่ะชุดสีฝั่งนี้ก็สวยๆนะครับอืมนี่ก็สวยๆโช้คสวยๆนะ โอเค รอบคันก็ประมาณนี้นะครับผมโดยรวมผมว่ามันยังสวยมากเลยนะสวยมากแต่พอมาดูเลขไมล์เดี๋ยวตกใจนะฮะ พอมาดูเลขไมล์แล้วตกใจเฮ้ยทำไมเลขไมล์มันไม่สอดคล้องกับสภาพรถเลยนะครับผมเจ้าของรถดูแลโคตรดีเลยคันนี้นะครับไมล์อาจจะเยอะนิดนึงนะ ของแต่งนะครับของแต่งไล่มาจากข้างหลังเลยนะครับข้างหลังนี่ครับนี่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  Spoon ยกหลังนะครับผม Spoon ยกหลังครับโอ้โหใครมี stand นี่ก็ยกได้เลยนะครับนี่ที่เด่นๆก็คือนี่โอ้โห น็อตทองนะครับน็อตทองเกือบทั้งคันนะครับผมดูฮะ เครื่องสวยๆน็อตทองนะข้างหน้าก็น็อตทองนะครับผมนี่มีการ์ดหม้อน้ำตรงรุ่นนะครับมีการ์ดหม้อน้ำตรงรุ่นนะครับผมนี่อ่ะของแต่งอะไรอีกมีสปอตไลท์ซ้ายขวานะโหสปอตไลท์สว่างนะสปอตไลท์สว่างนะขวัญใจ touring นะสปอตไลท์กันล้มใส่มาแล้วเรียบร้อยอ่ะ กันล้มใส่มาแล้วเรียบร้อยนะครับผมอ่ะซ้ายขวาเลยนะครับผมโอเคคราวนี้เรามาดูข้างหน้านะ ข้างหน้ามีอะไรบ้างนะข้างหน้าชิวนี่สวยนะครับชิวนี่แพงนะชิวเป็นของ เค ทู ตรงรุ่นนะครับสวยเลยสวยเลยนะครับอ่ามีอะไรบ้างอีกนะฮะมีกระจกนะครับทรง ซี อาร์ จี ผมว่ามันยกสูงนิดนึงนะตามปกติกระจกไปแฮนด์มันจะเตี้ยๆนิดนึงแต่ว่าผมชอบทรงนี้นะครับชอบทรงนี้นะเพราะมันมันยกสูงนะมันยกสูงนะครับมันเห็นชัดกว่าไอ้เตี้ยๆนิดนึงนะครับผมเห็นชัดกว่านะเห็นชัดกว่าโอเคมานะฮะตรงถังน้ำมันนะครับผมนี่มีกันรอยด้วยนะมีกันรอยถังน้ำมันด้วยนะครับผมมีน็อตทองนี่ลายลายน็อตทองหลายจุดนะนี่ที่เปิดถังน้ำมันก็ไล่เป็นน็อตทองข้างบนก็เป็นน็อตทองแม่เจ้านี่น็อตทอง สวยๆนะครับผมอ่ะมีอะไรบ้างข้างบนนะฮะข้างบนหนึ่งนะครับมีสวิตช์ตัวสปอตไลท์นะครับสองนะครับมีสตาร์ทสองที่นะฮะเราจะสตาร์ทตรงนี้ก็ได้นะครับหรือว่าสตาร์ทตรงนี้ก็ได้นะครับโอ้โหคนเดิมเขาใส่มานะฮะชอบจริงนะ อ่ะอีกอย่างหนึ่งนะครับไฟผ่าหมากนี่ไฟผ่าหมากก็ทำมานะไฟผ่าหมากก็ทำมา อ่ะอีกอันนึงก็เป็นที่ชาร์จสาย ยู เอส บี นะครับที่ชาร์จสาย ยู เอส บี พร้อมใช้เลยนะครับผมโอ้โหมาพร้อมกับไอ้ไงกุญแจสองดอกไม่เจ้ากุญแจสองดอกนี่เออกุญแจสองดอกสวยๆเลยนี่โค้ดโค้ดยังอยู่โค้ดยังอยู่นี่นี่โค้ดยังอยู่เลยนี่โอเคนะเรามาดูระบบไฟกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นเลขไมล์อาจจะตกใจนะครับสภาพอย่างนี้นะฮะผม ดู นะเลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นหกพัน นะครับโอ้โหสภาพแบบนี้เจ้าของรักมากนะเจ้าของแบบรักมากคันนี้นะสองหมื่นแปดเอ้ยสองหมื่นหกพันทุยไม่ใช่นะสองหมื่นหกพันกิโลนะครับ service มาให้เรียบร้อยนะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไส้กรองให้เรียบร้อยนะโอเคคราวนี้เรามาสตาร์ทเครื่องกันเลยนะครับผม นี่ไหมเป็นไงโอ้โหเครื่องโคตรดี นะเครื่องมันโคตรดี น็อตทองแม่งโคตรเด่นเลยเนอะ <laughs> น็อตทองแม่งเด่นจริงนะโอเค โอ้โหเครื่องโคตรดีนะ สภาพโดยรวมผมว่าสวยนะเออคันนี้แม่งสวยจริงนะ ที่สำคัญนะฟรีดาวน์นะออกรถศูนย์บาทนะฮะออกรถศูนย์บาทกันเลยทีเดียวนะออกรถศูนย์บาทผ่อน สองพัน กว่าบาทแม่เจ้าผ่อนถูกกว่าเวฟอีก <laughs> ผ่อนถูกกว่าเวฟอีกนะ โอเคนะ โอเคนะครับผมรอบคันประมาณนี้นะ Z สามร้อย ปี สองพันสิบหกจด สองพันสิบหกคศสิบหกอ่าก็โฉมสองพันสิบหกนี่แหละครับตัว Limited Edition นะครับผมอ่ะของแต่งพอมีตาม คลิปวิดีโอรอบคันเลยนะครับ ของแต่งพอมีสวยๆนะครับ ไม่เลอะไม่เทอะนะครับ พองามนะเออเอาไปนี่แทบไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับผมก็คือใช้งานอย่างเดียวเลยนะครับผมอ่าเล่มพรบครบนะครับรถบ้านมือเดียวนะครับย้ำนะครับออกรถศูนย์บาทไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวนะครับผ่อน สองพัน กว่าบาทรายละเอียดเดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมที่สำคัญออกรถคนเดียวได้เลยนะครับไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับเซ็นหนึ่งวันนะครับผมรอไฟแนนซ์อนุมัติวันถึงสามวันผ่านเสร็จปุ๊บรับรถไปใช้เลยนะครับผมโอเคนะ Bike Nice Shop ก็ขอฝากไว้อีกหนึ่งคันนะครับ Kawasaki Z สามร้อย ปี สองพันสิบหก สภาพสวยจัดพร้อมใช้งานนะครับผมโอเคใครหาอยู่ต้องรีบคันนี้ต้องรีบครับโอเคคลิปหน้าเจอกันใหม่ขอบคุณครับ